You are now listening to AnythingTalk Podcast. อรุณสวัสดิ์เช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกเช่นเคยครับ วันนี้อยู่กับผมนนท์เทวันเอกมลกุล ผู้ดำเนินรายการ AnythingTalk Podcast นะครับ และวันนี้เราก็อยู่กันมาถึง episode ที่ แปด กันแล้วครับผม วันนี้เราจะมาพูดกันในหัวข้อเทคโนโลยีคำนี้เสริมหรือทำลาย ในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาครับ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยได้เข้ามามีบทบาทที่สำคัญเพิ่มขึ้นมากจนสามารถสร้างนวัตกรรมได้ครับ ซึ่งก็คือการเรียนรู้ การผลิต การใช้ประโยชน์จากความคิดใหม่ๆ ทำให้เกิดผลทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การเมือง สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรมครับ เทคโนโลยีเนี่ยยังทำให้สังคมที่เรียบง่ายนะครับ กลายเป็นสังคมที่มีการดำรงชีวิตที่มีความซับซ้อนมากขึ้นครับ ก่อให้เกิดกระแสทางความคิดที่ไร้พรมแดนนะครับ หรือกระแสโลกาภิวัตน์เพิ่มขึ้นมา ทั้งเข้ามาสู่ทุกๆประเทศอย่างรวดเร็วเลยครับ จากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยยังทำให้สังคมโลกสามารถสื่อสารและก็เดินทางกันได้ทุกแห่งทั่วโลกอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็ยังสามารถรับรู้ข่าวสาร ความเคลื่อนไหวต่างๆได้พร้อมกันทั่วโลกอีกด้วย อีกทั้งยังสามารถบริหารจัดการและตัดสินใจได้ทุกเวลา การลงทุนค้าขายนะครับ การทำธุรกรรมต่างๆทางการเงินก็สามารถทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ ดังนั้นเทคโนโลยีเนี่ยครับกำลังทำให้โลกใบนี้กำลังเล็กลงเรื่อยๆครับ การเกิดขึ้นของคอมพิวเตอร์ครับก็เป็นก้าวที่สำคัญมากก้าวหนึ่งเลยครับที่พาพวกเรานะครับมาสู่ยุคสารสนเทศในปัจจุบันครับ ในช่วงแรกเนี่ยมีการนำเอาคอมพิวเตอร์มาใช้เป็นเครื่องคำนวณ แต่ต่อมาก็ได้มีความพัฒนาพยายามให้คอมพิวเตอร์นะครับเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับการจัดการข้อมูลครับ เมื่อเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้ก้าวหน้ามากขึ้น ก็ทำให้สามารถสร้างคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดเล็กลงแต่ประสิทธิภาพสูงขึ้นได้ สภาพการใช้งานก็ใช้ได้นานขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ ผู้คนก็ใช้งานกันอย่างแพร่หลายเลยครับในตอนนี้นะครับ ผลของเทคโนโลยีเนี่ยที่มีต่อชีวิตความเป็นอยู่ของสังคมจึงมีมากขึ้นเรื่อยๆ มีการเรียนรู้ที่มากขึ้นและการใช้เทคโนโลยีกันอย่างกว้างขวางมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับ การสร้างเสริมคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยสภาพความเป็นอยู่ของสังคมเมือง มีการพัฒนาใช้ระบบสื่อสารโทรคมนาคมเพื่อติดต่อสื่อสารให้สะดวกมากขึ้น มีการประยุกต์มาใช้กับเครื่องอำนวยความสะดวกภายในบ้าน เช่น การใช้เครื่องควบคุมเครื่องปรับอากาศครับ การใช้ควบคุมระบบไฟฟ้าภายในบ้าน เป็นต้นครับผม เสริมสร้างความเท่าเทียมในสังคมและการกระจายโอกาสเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ จะทำให้เกิดการกระจายไปทุกหนแห่งเลยครับ แม้แต่ถิ่นทุรกันดารทำให้มีการกระจายโอกาสการเรียนรู้ มีการใช้ระบบการเรียนการสอนทางไกล มีการเสริมสร้างการเรียนรู้ เพราะปัจจุบันครับมีสื่อการศึกษาที่ทันสมัยมากขึ้นนอกจากหนังสือเรียนธรรมดาแล้วนะครับ ก็ยังมีวิดีทัศน์ อินเทอร์เน็ต ที่ช่วยเสริมสร้างการเรียนรู้ของตนเองของผู้เรียนด้วยนะครับ เทคโนโลยีกับการเรียนการสอนในโรงเรียนครับ การเรียนการสอนในโรงเรียนเนี่ยมีการนำคอมพิวเตอร์และเครื่องมือประกอบการช่วยในการเรียนรู้นะครับ เช่น วิดีทัศน์เครื่องฉายภาพ คอมพิวเตอร์ช่วยสอน ช่วยจัดการศึกษาจัดตารางสอน ใช้ในการคำนวณระดับคะแนนด้วยก็มีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีการเรียนการสอนทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศในโรงเรียนมากขึ้นด้วยนะครับ เทคโนโลยีกับสิ่งแวดล้อมครับ การจัดการทรัพยากรธรรมชาติหลากหลายนะครับ ผู้ใช้เนี่ยจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วย เช่น การดูแลรักษาป่า ก็จำเป็นต้องใช้ข้อมูล มีการใช้ภาพถ่ายดาวเทียม มีการติดตามข้อมูลสภาพอากาศ การพยากรณ์อากาศ การจำลองรูปแบบสภาวะสิ่งแวดล้อม เพื่อมาปรับปรุงแก้ไขครับ เก็บรวบรวมข้อมูลน้ำในแม่น้ำต่างๆ การตรวจมลภาวะ ตลอดจนการใช้ระบบตรวจวัดระยะไกลมาช่วยเนี่ย ก็ใช้เทคโนโลยีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เทคโนโลยีกับการป้องกันประเทศครับ กิจการทางด้านการทหารเนี่ยก็มีการใช้เทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์สมัยใหม่ ทั้งหมดครับล้วนเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์และระบบควบคุมครับผม มีการใช้ระบบป้องกันภัย ระบบเฝ้าระวังที่มีคอมพิวเตอร์ควบคุมการทำงานด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในการผลิตอุตสาหกรรมและการพาณิชยกรรมนะครับ การแข่งขันทางด้านการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยจำเป็นต้องหาวิธีการในการผลิตให้ได้มาก และราคาถูกลงนะครับผม เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะเข้ามามีบทบาทในส่วนนี้ครับมีการใช้ข้อมูลข่าวสารนะครับ เพื่อนำมาบริหารและจัดการการดำเนินการ รวมไปถึงการให้บริการกับลูกค้าต่างๆนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อสินค้าได้ง่ายและสะดวกมากขึ้นครับ แต่ความจริงนะครับคือท่ามกลางเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นมาอย่างมากมายนะครับ ทั้งซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ บางมุมก็มีส่วนที่ทำให้เกิดภาวะเศรษฐกิจที่ถดถอยในเวลานี้เช่นเดียวกันครับ โดยเฉพาะภาคการผลิตที่นำหุ่นยนต์เข้ามามากขึ้นทำให้ใช้แรงงานมนุษย์เนี่ยน้อยลงครับคำถามก็คือครับเมื่อนำหุ่นยนต์หรือเครื่องจักรเข้ามาทำงานแทนมนุษย์มากขึ้นแล้วเนี่ยแรงงานส่วนที่หายไปจะไปอยู่ที่ไหน นั่นทำให้เกิดอัตราการว่างงานที่สูงขึ้นครับโดยเฉพาะประเทศในยุโรปและอเมริกาครับที่นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้แล้วก็ย้ายฐานผลิตของตัวเองเนี่ยที่เป็นการผลิตที่ใช้แรงงานคนไปอยู่ในประเทศเอเชียแทนครับเท่ากับว่าประเทศที่ถูกจ้างเหล่านี้ครับก็จะได้ผลประโยชน์ส่วนนี้ไปส่วนคนยุโรปและอเมริกาที่ตอนนี้นะครับมีโครงสร้างเศรษฐกิจที่เน้นภาคการบริการเนี่ยก็จะไม่มีงานทำครับนอกจากนี้ครับผมโลกของเราเนี่ยยังอยู่ในภาวะ oversupply ในแทบทุกๆด้านเลยนะครับเช่นแร่เหล็กในประเทศจีนครับที่เร่งผลิตเหล็กราคาถูกออกมาจำนวนมากเลยครับเพื่อที่จะครองส่วนแบ่งในตลาดโลกนะครับซึ่งจีนเองเนี่ยก็เชื่อว่าเศรษฐกิจของตัวเองเนี่ยดีพอที่จะใช้เหล็กจำนวนมากอยู่แล้วนะครับแต่มันกลับทำให้ราคาเหล็กทั่วโลกครับตกต่ำยังไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับจีนก็เลยต้องมาไล่ปิดโรงงานเหล็กลงนะครับหนึ่งในสินค้าที่ oversupply ไปจนมากครับคือสินค้าเกี่ยวกับเทคโนโลยีด้วยกันเองนะครับผมทุกวันนี้เนี่ยความต้องการเร่งผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์โดยเฉพาะพวกสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตหรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับโดยคาดหวังว่าความต้องการบริโภคเนี่ยจะมากพอแต่ปรากฏว่า demand มันไม่ได้สูงอย่างที่คิดเลยครับผม บริษัททางด้านเทคโนโลยีหลายแห่งครับจึงประสบปัญหาการขาดทุนในเวลานี้นะครับโดยเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นครับมาถึงการเติบโตของกลุ่มสตาร์ทอัพที่เวลานี้เติบโตกันอย่างฉุดไม่อยู่กันแล้วนะครับจนถูกคาดหมายว่าจะเป็นผู้ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกนี้ในหลายๆด้านครับ ผมกำลังมองภาพสถานการณ์เวลานี้คล้ายกับเหตุการณ์ของ internet bubble นะครับเมื่อประมาณต้นของยุคคริสตศักราชที่ สองพัน นะครับจริงๆแล้วเวลานั้นธุรกิจเว็บไซต์เนี่ยก็เติบโตอย่างรวดเร็วมากเช่นกันเช่น Yahoo Amazon Google นะครับแต่เมื่อโตมาจนถึงจุดๆหนึ่งแล้วรายได้ที่คาดหวังเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้และผลก็คือฟองสบู่แตกครับจนสหรัฐเนี่ยต้องลดดอกเบี้ยจนนำไปสู่ Subprime Crisis ในอีกหลายปีต่อมาเลยครับไล่มาจนถึงสตาร์ทอัพในยุคปัจจุบันครับก็มีสตาร์ทอัพดังๆเกิดขึ้นเช่น Uber ครับซึ่งอยู่ในช่วงเวลาที่เติบโตเร็วตามคอนเซปต์ครับแต่ปัญหาคือเนื้อในของสตาร์ทอัพส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่สามารถสร้างรายได้ได้ด้วยตัวเองครับเงินทุนส่วนใหญ่ก็ยังมาจากกองทุนต่างๆที่ใส่เข้ามาเพื่อขยายธุรกิจฮะโดยมีความคาดหวังว่าจะมีฐานลูกค้ามากพอที่จะสร้างรายได้ได้ต่อไปครับและแน่นอนครับว่าย่อมมีสตาร์ทอัพที่ประสบความสำเร็จจริงๆอยู่แต่บางส่วนครับคงต้องล้มหายตายจากไปครับเพราะไม่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างที่คิดนะครับ ประวัติศาสตร์ก็อาจจะหวนกลับมาเกิดใหม่ได้อีกครั้งเสมอครับเป็นวัฏจักรวัฏจักรไปนะครับและสุดท้ายนี้ครับเทคโนโลยีเนี่ยจึงมีผลกับทุกๆเรื่องในชีวิตประจำวันนะครับบทบาทเหล่านี้ก็มีแนวโน้มที่สำคัญมากอย่างยิ่งนะครับด้วยเหตุนี้ครับเยาวชนคนรุ่นใหม่จึงควรที่จะเข้าใจและก็เรียนรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพื่อที่จะได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีให้ก้าวหน้าและก็เกิดประโยชน์ต่อประเทศต่อไปครับสำหรับหัวข้อเทคโนโลยีคำนี้เสริมหรือทำลายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับหากมีข้อผิดพลาดใดๆก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและหากท่านชื่นชอบนะครับก็สามารถกดไลค์กด subscribe ช่อง Techtoro และก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีต่อไปสำหรับวันนี้ครับผมนนท์เทวันเอกมลกุลและ Techtoro ขอขอบคุณครับ You are now listening to AnythingTalk Podcast.